ภูมิสี่ 1. กามาวจรภูมิ ชั้นท่องเที่ยวอยู่ในกาม 2. รูปาวจรภูมิ ชั้นท่องเที่ยวอยู่ในรูป 3. อรูปาวจรภูมิ ชั้นท่องเที่ยวอยู่ในอรูป 4. โลกุตระภูมิ ชั้นพ้นจากโลก อธิบาย คำว่าภูมิในที่นี้หมายถึงที่เกิดและที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย แบ่งออกเป็นสี่ภูมิคือ 1. กามาวจรภูมิ ภูมิที่สัตว์ยังเกี่ยวข้องในทางกามอยู่ ได้แก่อบายภูมิ อันหาความเจริญมิได้ คือนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ภูมิแห่งเปรต อสุรกาย มนุษยโลก และสวรรค์ชั้นกามาวจร6ชั้น 2. รูปาวจรภูมิ เป็นภูมิของพรหมมีรูป พวกนี้ไม่มีการเสพกาม เกิดขึ้นด้วยอำนาจฌานที่ได้บรรลุในชาติที่เป็นมนุษย์ มี16ชั้น 3. อรูปาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวในอรูป เกิดจากระดับจิตที่ปรารภอยู่เป็นอารมณ์ เป็นผลแห่งอรูปฌานที่ท่านเหล่านั้นได้บรรลุ ทำให้ท่านไปเกิดในอรูปภพ ซึ่งมีชื่อเหมือนอรูปฌานสี่ 4. โลกุตระภูมิ เป็นระดับจิตที่เหนือโลก แต่พระอริยบุคคลสามประเภทแรก หาได้หลุดพ้นจากภพอย่างแท้จริงไม่ เพราะกิเลสเป็นเหตุให้เกิดในภพ ท่านยังละได้ไม่หมด แนวคำถามคำตอบ ถาม 1. อะไรเรียกว่าภูมิ มีเท่าไหร่ อะไรบ้าง ตอบ ภาวะซึ่งเป็นที่เกิดและที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตอันละเอียดและประณีตขึ้นไปกว่ากันเป็นชั้นๆ โดยลำดับแห่งจิตและเจตสิก เรียกว่าภูมิ มีสี่คือ กามาวจรภูมิหนึ่ง รูปาวจรภูมิหนึ่ง อรูปาวจรภูมิหนึ่ง โลกุตระภูมิหนึ่ง ถาม 2. ภพกับภูมิต่างกันหรือไม่ ไฉนจึงจัดภพเป็นสาม จัดภูมิเป็นสี่ ตอบ ต่างกัน ภพหมายเอาสถานที่ หรือได้แก่ที่เป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์ ภูมิได้แก่ขั้นแห่งจิตและเจตสิกอันละเอียดประณีตกว่ากันโดยลำดับ การที่จัดเป็นภพสามจัดภูมิเป็นสี่นั้น เพราะหยาบและละเอียดกว่ากัน สำหรับภพอย่างสูงก็เพียงอรูปฌานเท่านั้น ส่วนภูมิยังละเอียดขึ้นไปกว่านั้นอีก จนถึงชั้นโลกุตระ ที่เรียกว่าโลกุตระภูมิ เหตุนั้นท่านจึงจัดภพเป็นสามจัดภูมิเป็นสี่ ถาม 3 ชั้นแห่งจิตและเจตสิกอันล่วงนามได้แล้วแต่ยังปรารภรูปนามเป็นอารมณ์นั้นได้แก่จิตและเจตสิกของท่านจำพวกไหน ตอบ ได้แก่จิตและเจตสิกของพระโยคาวจร ผู้ได้ฌานมีกสิณหรืออรูปธรรมอย่างอื่นเป็นอารมณ์ ที่เรียกว่ารูปฌาน ถาม 4 ภพ3กับภูมิ4หมายความต่างกันอย่างไรจงชี้แจง ตอบ ภพหมายเอาโลกเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์ผู้เสพกามและพรหมต่างประเภท ภูมิหมายเอาภาวะอันประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆแห่งจิตและเจตสิกของสามัญชนบ้างของท่านผู้ได้ฌานบ้างของพระอริยบุคคลบ้าง มรรคสี่กับผลสี่ 1. โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล 2. สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล 3. อนาคามิมรรค อนาคามิผล 4. อรหัตตมรรค อรหัตตผล อธิบาย คำว่ามรรคแปลว่าทาง หรือหมายถึงญาณคือความรู้อันเป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติสามารถละสังโยชน์ได้แก่สัมมาญาณคือความรู้ในทางที่ชอบเกิดขึ้นจากการที่บุคคล ปฏิบัติไปตามอริยมรรคมีองค์8ประการมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น มีสัมมาสมาธิเป็นปริโยสาร หรือหลักของไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เมื่อถึงจุดผู้ปฏิบัติกระทำให้ศีลสมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณ ก็จะเกิดสัมมาญาณคือความรู้ในทางที่ชอบขึ้นระดับหนึ่ง คำว่าผลแปลว่าผลิตออกได้แก่ ความสุขเกิดจากการปฏิบัติตามอริยมรรคในองค์8ประการ จนละสังโยชน์ได้ขาดเพราะมรรคนั้นๆ อุปมาสังโยชน์เหมือนโรคในกาย มรรคเหมือนยารักษาโรคให้หายไป ผลเหมือนความสบายที่เกิดจากการหายจากโรค หรือสังโยชน์เหมือนโจรในป่า มรรคเหมือนการปราบโจร ผลเหมือนความสงบที่เกิดขึ้นจากการปราบโจรได้แล้ว มรรคและผลนั้นจัดเป็นอย่างละสี่มีโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหัตตมรรคอรหัตตผล ตามที่ละกิเลสได้เป็นชั้นๆฉะนี้ แนวคำถามคำตอบ 1. มรรค กำจัดสังโยชน์ได้ด้วยวิธีอย่างไร ตอบ ด้วยการกำหนดรู้ทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะ ทำให้แจ้งนิโรธสัจจะ ทำมรรคสัจจะให้เกิด ถาม 2. ไฉนท่านจึงจัดมรรคและผลเป็นอย่างละสี่ รวมเป็นอริยบุคคล8จงอธิบายให้สมกับเหตุ ตอบ การที่ท่านจัดมรรคเป็นสี่ด้วยอำนาจกำจัดสังโยชน์ได้ยิ่งหย่อนกว่ากัน และจัดผลเป็นสี่นั้น เพราะเหตุในเบื้องต้นคือมรรคมีสี่แล้ว ส่วนผลก็จำเป็นอยู่เองที่จักต้องจัดให้สมกับเหตุสี่ในเบื้องต้น รวมความว่าที่จัดเป็นผลสี่ก็เพราะจัดตามมรรคสี่นั่นเอง ถาม 3. เมื่อพระโยคาวจรประสงค์จะให้มรรคสี่เกิดขึ้น ต้องบำเพ็ญด้วยวิธีอย่างไร ตอบ ต้องบำเพ็ญศีล สมาธิ ปัญญา ให้มีกำลังกล้าขึ้นโดยลำดับ ชำระศีลของตนให้หมดจดอยู่เสมอ เจริญสมาธิให้ละเอียดขึ้น จนเป็นบาทของสมถกรรมฐาน อบรมปัญญาให้สูงขึ้นไป จนเป็นวิปัสสนาญาณ กำจัดกิเลสที่หยาบและละเอียดให้ขาดไป แต่นั้นมรรคสี่ก็บังเกิดขึ้น โยนิคือกำเนิดสี่ 1. ชราภุชะ เกิดในครรภ์ 2. อัณฑชะ เกิดในไข่ 3. สังเสทชะ เกิดในเถ้าไคล 4. โอปปาติกะ เกิดผุดขึ้น อธิบาย คำว่ากำเนิดคือการบังเกิดของสัตวโลก ทั้งที่เป็นมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน มีสี่ประเภทคือ 1. ชราภุชะ ได้แก่สัตว์ที่ถือปฏิสนธิและเจริญเติบโต เมื่อถึงกำหนดเวลาที่คลอดออกมาจากครรภ์ของมารดา เช่นมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานบางประเภท 2. อัณฑชะ ได้แก่ สัตว์ที่ถือกำเนิดในฟองไข่ แล้วฟักออกมาเป็นตัว เช่น สัตว์มีปีก เต่า จระเข้ จิ้งจก เป็นต้น 3. สังเสทชะ ได้แก่สัตว์ที่เกิดจากเชื้อราของสกปรก ซากสัตว์เน่า เช่น เชื้อไวรัสบางอย่าง เชื้อโรค หนอนนานาชนิดเป็นต้น 4. โอปปาติกะ ได้แก่ สัตว์ที่เกิดโดยผุดขึ้นมา เติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยไม่ต้องผ่านการเป็นทารก เมื่อตายก็ไม่ทอดทิ้งสรีระไว้ ท่านกล่าวว่าได้แก่พวกอบายสามเว้นสัตว์เดรัจฉาน เทวดาในกามาวจรภูมิ6และรูปภพ16ชั้น แนวคำถามคำตอบ ถาม 1. ชราพุชะกำเนิด และโอปปาติกะกำเนิด ต่างกันอย่างไรหรือไม่ ตอบ ต่างกัน ชราพุชะกำเนิดนั้นได้แก่กำเนิดมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ประเภทที่คลอดออกมาเป็นตัวและดูดนม มีโคกระบือเป็นต้น โอปปาติกะกำเนิดได้แก่ กำเนิดของเทวดาและสัตว์นรกเป็นต้น เทวดาก็ดี สัตว์นรกก็ดี หาได้ถือกำเนิดในท้องมารดาไม่ เกิดผุดขึ้นในทันใด โตใหญ่เป็นวิญญูชนทีเดียว หาได้เป็นทารกมาก่อนไม่ เมื่อจุติก็หายวับไปไม่ทอดทิ้งซากไว้ ถาม 2. สัตว์เดรัจฉานจำพวกมีเลือดแดง และจำพวกมีเลือดเหลือง เรียกว่าเกิดในอะไร จำพวกนกเรียกว่า อัณฑชะหรือสังเสทชะ จงอธิบาย ตอบ สัตว์จำพวกมีเลือดแดงจัดเป็นอัณฑชะ จำพวกมีเลือดเหลืองจัดเป็นสังเสทชะ จำพวกนกเรียกว่าอัณฑชะ เพราะสมกับอัฏฐะที่ท่านแสดงไว้ว่า ได้แก่สัตว์เดรัจฉานที่ไปเกิดในไข่ก่อนแล้ว จึงฟักออกเป็นตัวเป็นอาทิ ถาม 3. มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานจัดเข้าในกำเนิดอะไรในโยนิสี่นั้น ตอบ มนุษย์จัดเข้าในชราพุชะ เพราะเกิดในครรภ์ ส่วนสัตว์เดรัจฉานยังแยกเป็นประเภทอีกคือที่คลอดออกมาเป็นตัว เช่น โค กระบือ เป็นต้น จัดเป็นชราพุชะ จำพวกที่เกิดในไข่ เช่น เป็ด ไก่ เป็นต้น จัดเป็นอัณฑชะ ส่วนที่เกิดในเถ้าไคล เช่น หนอน และแมลงต่างๆ จัดเป็นสังเสทชะ วรรณะสี่ 1. กษัตริย์ 2. พราหมณ์ 3. แพทย์ 4. ศูทร อธิบาย วรรณะหมายถึง พวกชนชั้นต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในชมพูทวีป หรืออินเดียปัจจุบัน มีการแบ่งวรรณะหรือชนชั้นอย่างชัดเจนตามหลักศาสนาพราหมณ์ดังนี้ 1. กษัตริย์ หมายถึงชนชั้นปกครองและนักรบที่มีหน้าที่ดูแลรักษาความมั่นคงของชาติ เพื่อทำให้การบริหารบ้านเมืองเป็นไปโดยความเรียบร้อย 2. พราหมณ์ หมายถึงชนชั้นที่มีหน้าที่ศึกษาตำราทางพิธีกรรมต่างๆ เพื่อจะปลูกฝังความเชื่อถือเกี่ยวกับลัทธิที่ตนเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรแก่การบูชากราบไหว้ 3. แพทย์ หมายถึงชนชั้นที่มีการศึกษาหาข้อมูลที่ประกอบอาชีพในด้านธุรกิจค้าขายและกสิกรรม ชนชั้นนี้ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการช่วยกันพัฒนาประเทศ อันได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ 4. ศูทร หมายถึงชนชั้นต่ำ รับจ้างทำงานทั่วๆไป เป็นกรรมกรหาเช้ากินค่ำ เป็นที่รังเกียจของคนวรรณะสูง ชนชั้นนี้การทำงานจะต้องใช้กำลังกายมากกว่ากำลังสติปัญญา ถือว่าเป็นชนชั้นที่มีการศึกษาน้อย เป็นปัญหาของสังคม แนวคำถามคำตอบ ถาม 1. คนที่อยู่เป็นหมวดหมู่กัน ย่อมมีหน้าที่ต่างๆกัน จึงรักษาหมู่อยู่ได้ด้วยความพร้อมเพรียงตามหน้าที่ ท่านจัดวรรณะสี่ก็เพื่อให้คนรู้สึกตั้งใจทำหน้าที่ของตนของตน ภิกษุสามเณรจัดเป็นวรรณะอะไร มีหน้าที่เช่นไร เพื่อจะได้ทำหน้าที่นั้นจริง ตอบ จัดเป็นวรรณพราหมณ์ มีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา และประพฤติดีปฏิบัติชอบ ละธรรมที่ลามกเสีย ตั้งตนไว้ชอบตลอดไป ถาม 2. ท่านว่าการแบ่งชั้นวรรณะเป็นเหตุแห่งความแตกสามัคคีกัน แตกแยกกันอย่างไร ขอฟังเหตุผล ตอบ แตกแยกกันอย่างนี้คือ ผู้ที่ถือว่าตัวเป็นคนชั้นสูง มีกษัตริย์และพราหมณ์เป็นต้น ไม่ยอมให้ชนชั้นต่ำ มีแพทย์สูตรเป็นต้น เข้าร่วมสังคม ตลอดจนการสมสู่ในวงศกุลนั้น ยิ่งถ้าเป็นกษัตริย์ด้วยแล้ว ถึงกับวางกฎมนเทียนบานไว้เป็นขนบประเพณี เมื่อชนชั้นต่ำไม่มีโอกาสได้ร่วมวรรณะเช่นนั้น ก็พยายามที่จะตีตนออกห่าง ต่างก็จะมองกันในแง่ร้ายเสมอ ผู้เป็นฝ่ายต่ำก็ดิ้นรนหาทางออกเพื่อความยิ่งใหญ่ในวรรณะชั้นสูง ในที่สุดก็เกิดความแตกสามัคคี อันเป็นภัยของประเทศและชาติต่อไปในอนาคต วิบัติสี่ 1. ศีลวิบัติ ความวิบัติแห่งศีล 2. อาจารวิบัติ ความวิบัติแห่งอาจาระ 3. ทิฏฐิวิบัติ ความวิบัติแห่งทิฏฐิ 4. อาชีววิบัติ ความวิบัติแห่งอาชีวะ อธิบาย วิบัติ หมายถึงสิ่งที่จะนำไปสู่จุดของข้อเสีย จุดเสื่อม และความบกพร่องขององค์ประกอบต่างๆ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่เปิดช่องให้ผลของกรรมดีเกิดขึ้นมีสี่อย่าง ความเห็นของผู้อ่านน่าจะเป็นซึ่งเป็นจุดอ่อนที่เปิดช่องให้ผลของกรรมไม่ดีเกิดขึ้นมีสี่อย่างคือ 1. ศีลวิบัติ ความวิบัติแห่งศีล หมายถึงการประพฤติปฏิบัติของบุคคลผู้สมาทานศีลแล้วมีการย่อหย่อนไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักของศีล ถ้าเป็นภิกษุคือต้องอาบัติปาราชิกหรือสังฆาทิเศษ ถือว่าเป็นความเสียหายอย่างยิ่ง 2. อาจารวิบัติ ความวิบัติแห่งอาจาระ หมายถึงความประพฤติจรรยามารยาทที่ไม่ดี หรือไม่เหมาะสม ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรมีความประพฤติไม่เหมาะสมดังกล่าว ก็จะเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม ขาดความเชื่อถือจากบุคคลอื่นๆ 3. ทิฏฐิวิบัติ ความวิบัติแห่งทิฏฐิ หมายถึงความเห็นที่คลาดเคลื่อนไปจากเดิม คือมีความเห็นที่ขัดแย้งต่อความเป็นจริง เช่น เห็นว่าการทำบุญไม่ได้บุญ การทำบาปไม่ได้บาป ปฏิเสธเรื่องนรก สวรรค์ และนิพพาน เหมือนอธิบายไว้ในทิฏฐิ3 4. อาชีววิบัติ ความวิบัติแห่งอาชีวะ หมายถึงการหาเลี้ยงชีพในทางที่ผิด เรียกว่ามิจฉาชีพ ได้แก่ การแสวงหาปัจจัยสี่เครื่องเลี้ยงชีพ เพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ในสังคม แต่เป็นการแสวงหาในทางที่ผิด สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ทำให้ชีวิตของตนเองตกต่ำ คุณภาพของชีวิตไม่ดีขึ้น สร้างปัญหาให้แก่สังคม แนวคำถามคำตอบ ถาม 1. คำว่าวิบัติหมายความว่าอย่างไร ศีลวิบัติและอาจารวิบัติต่างกันอย่างไร ตอบ หมายถึงความเสื่อมจากคุณธรรมที่ตนได้ตนถึง หรือเสื่อมจากข้อปฏิบัติที่ดีต่างกัน ศีลวิบัติได้แก่ การประพฤติตนเป็นคนทุจริต ไม่มีสังวร ส่วนอาจารวิบัติได้แก่ การไม่รักษามารยาท ทอดทิ้งธุระเสีย ไม่นำพา ถาม 2. วิบัติสี่ จะย่นให้สั้น จะพึงได้เป็นไฉนหากินในทางเช่นไรเรียกว่าอาชีววิบัติ ตอบ ได้ อาจารวิบัติหนึ่งอาชีววิบัติหนึ่ง ย่นลงในศีลวิบัติ ทิฏฐิวิบัติคงไว้ตามเดิมหนึ่ง หาเลี้ยงชีพในทางไม่ชอบธรรม เป็นเหตุเบียดเบียนตนและผู้อื่น มีการปล้นสะดมเป็นต้นเรียกว่าอาชีววิบัติหนึ่ง ถาม 3. จงแสดงวิบัติสี่อย่างให้เห็นได้ชัดเจนว่ามีความเกี่ยวเนื่องถึงกัน ตอบ ความเป็นผู้ทุศีลไม่มีสังวรไม่ละอายแก่บาปเรียกว่าศีลวิบัติ เมื่อความวิบัติแห่งศีลเกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นเหตุให้ประพฤติกายวาจาเป็นไปตามความปรารถนาของตน ไม่ใส่ใจในการที่จะรักษากิริยามารยาทเมื่อเป็นเช่นนั้นย่อมให้เกิดความเห็นผิดมีประการต่างๆ อันไม่สัมปยุตด้วยเหตุปัจจัยต่อแต่นั้นย่อมเป็นทางให้หาเลี้ยงชีพโดยปราศจากธรรมที่ชอบ เกิดขึ้น มีเหตุเนื่องถึงกันดังนี้ ถาม 4. ขึ้นชื่อว่าวิบัติไม่มีใครชอบ ฉะนั้นจงแสดงให้เห็นชัดว่าวิบัติทั้งสี่อย่างนั้นไม่ดีอย่างไร ตอบ ศีลวิบัติไม่ดีเพราะทำให้เป็นคนมีกายวาจาไม่เรียบร้อยไม่น่ารักไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพนับถือของประชาชน ทั้งทำให้เป็นผู้พ่ายแพ้จากพระศาสนานี้อีกด้วย อาจารวิบัติไม่ดีเพราะทำให้เป็นคนดื้อด้านแข็งกระด้างพูดจาสามหาวก้าวร้าวไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ ไม่เป็นที่เจริญตาเจริญใจของผู้พบเห็น ทิฏฐิวิบัติไม่ดีเพราะทำให้เห็นผิดเป็นชอบเห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีทำตามอำเภอใจของตัวเอง จะผูกมิตรไมตรีกับผู้ใดก็ไม่ยืด ชอบยกตนข่มท่านอยู่เสมอ อาชีววิบัติไม่ดีเพราะไม่มีใครนับหน้าถือตาไม่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของบุคคลทั้งหลายทั้งจะพาให้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แล้วต้องวิบัติตามไปด้วย เวสารัชยานสี่ 1. สัมมาสัมพุทธปฏิญญา 2. ขีณาสวปฏิญญา 3. อันตรายิกธรรมวาทะ 4. นิยานิกธรรมเทศนา อธิบาย เวสารัชญาณหมายถึง พระญาณที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้า เพราะการตรัสรู้ดี ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ซึ่งทำให้พระองค์ทรงมีความกล้าหาญสี่ประการคือ 1. สัมมาสัมพุทธปฏิญญา ทรงมีความแกล้วกล้า ปฏิญญาว่าพระองค์เป็นสัมมาสัมพุทธะ ไม่มีใครคัดค้านธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว 2. ขีณาสวะปฏิญญา ทรงมีความแกล้วกล้า เพราะไม่มีใครอาจทักท้วงว่าที่พระองค์ปฏิญญาว่าเป็นพระอรหันตขีณาสพ แต่อาสวะยังไม่สิ้น 3. อันตรายิกธรรมวาทะ ทรงมีความแกล้วกล้า เพราะไม่มีใครอาจทักท้วงได้ว่าธรรมที่พระองค์ตรัสว่าสามารถทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติ แต่ธรรมเหล่านั้นไม่อาจทำอันตรายได้จริง 4. นิยานิกธรรมเทศนา ทรงมีความแกล้วกล้า เพราะไม่มีใครอาจทักท้วงได้ว่าธรรมที่พระองค์ตรัสว่าสามารถอำนวยประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติ แต่ธรรมเหล่านั้นไม่สามารถอำนวยประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ธรรมะสี่ประการนี้เป็นสัจธรรมที่ใครๆไม่สามารถคัดค้านพระองค์ได้ ไม่ว่าจะด้วยการกล่าวอ้างอย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเวสารัชญาณ แนวคำถามคำตอบ ถาม 1. พระตถาคตเจ้าทรงประกอบด้วยธรรมอะไรที่ทำให้พระองค์ทรงมีความแกล้วกล้าและทรงอาจหาญในที่ทั้งปวง จงแสดงให้เห็นว่ามีเท่าไหร่อะไรบ้าง ตอบ ทรงประกอบด้วยเวสารัชญาณสี่ประการคือ 1. พระองค์ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง 2. พระองค์ทรงเป็นผู้มีกิเลสสิ้นไปแล้ว 3. พระองค์ทรงแสดงธรรมเหล่าใดว่าเป็นอันตราย ธรรมเหล่านั้นก็จะเป็นจริงอย่างนั้น 4. พระองค์ทรงแสดงธรรมเหล่าใดว่าเป็นนิยานิกธรรม ธรรมเหล่านั้นก็เป็นอย่างนั้น ถาม 2. ญาณสี่เป็นคุณสมบัติอย่างไร ท่านจึงเรียกว่าเวสารัชญาณ ตอบ เป็นคุณสมบัติที่ใครๆอื่น ทั้งในมนุษยโลก เทวโลก และพรหมโลก จะทักท้วงคัดค้านไม่ได้ และติเตียนไม่ได้โดยธรรมในที่ทั้งปวง ถาม 3 ข้อว่าพระตถาคตทรงเปล่งพระพุทธสิงหนาฏในท่ามกลางพุทธบริษัทนั้น กล่าวโดยย่อว่าอย่างไร ตอบ โดยย่อว่า เราเป็นสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้เองโดยชอบ เราเป็นพระขีณาสพ มีกิเลสสิ้นแล้ว ธรรมที่เราแสดงเป็นอันตราย ก็เป็นอันตรายแท้ ธรรมที่เราแสดงว่าเป็นทางสิ้นทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้นจริง ถาม 4 มานะคือความหยิ่งหรือทนง ท่านว่าเป็นอุปกิเลส เวสารัชยานก็ดูมีลักษณะคล้ายกัน ไม่เป็นอุปกิเลสดอกหรือ จงชี้แจง ตอบ ไม่เป็น เพราะมีลักษณะต่างกันคือ มานะที่เป็นอุปกิเลส คือความหยิ่งหรือทนง จนเป็นเหตุหมิ่นผู้อื่น ส่วนเวสารัชยานเป็นความกล้าหาญที่มีในพระองค์ ด้วยทรงปฏิญาณและตรัสพระวาจาอย่างไรแล้ว เป็นของไม่วิปริต ใครๆไม่สามารถทักท้วงได้ ทั้งทรงอาจเปล่งพระสุรสีหนาฏในบริษัท ประกาศพรหมจรรย์โดยฐานไม่ทรงครั่นคราม แต่หาได้หมิ่นใคร เพราะเหตุแห่งญาณนั้นไม่ จบจตุกะหมวด 4